อ่ะโอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่าว่า อันนี้คือเราอยู่กับใครอันแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวว่าอะไรอ่ะ
ก็ชื่ออะไร ทำอะไรอยู่
มึงอยากให้กูแนะนำตัวว่ากูทำอะไรอยู่กูแนะนำตัวได้หมดเลยเป็นทายาทโรงงานสมุด
ได้ ได้ได้หมดเลย ได้หมดเลย ก็ เกริ่นก่อนเออ
ก็ ต้องหวัดดีไหม
ได้หวัดดี ไม่หวัดดีก็ได้
คือยังไงเนี่ยรายการมึงเนี่ยมูดมันคืออะไรมูดมาถึงมาถึงแล้วคือ
มึงไม่ต้องหวัดดีก็ได้ มุด มุดเหมือนแบบเพื่อนคุยกัน
เพื่อนคุยกัน
สบายสบายแค่ชั่ว
โอเคโอเคก็เรารู้จักกันแล้ว
ไม่ ไอ้เหี้ยกูรู้แต่มันไม่ใช่แบบนั้นไง คุยกันให้คนอื่นฟัง อันนี้คือ mood ไลแบบคอนเซปต์รายการ
โอเคโอเค ก็
เออ
มีนนะฮะแล้วบนพัฒน์หวังไพศิษฐ์จ้าก็
เออ
ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาปีสองที่ ไม่ไม่ค่อย ชอบเรียน
ไม่ค่อยชอบเรียนเหรอ
ไม่ค่อยมี passion ในสถานศึกษาที่ตัวเองเรียนอยู่ดีกว่า
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอยากจะไปอยู่ที่อื่นไง
อยากเรียนมหาลัยอื่น
เอออยากจะไปเรียนมหาลัยอื่นก็เลยเรียนบ้างไม่เรียนบ้างถอนบ้าง drop บ้าง <laughs> ไปเรื่อยคนอื่นเรียนกันเก้าตัวกูเรียนสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
กู
แล้ว
กูใช้หน่วยกิตไม่แบบโคตรไม่คุ้มทั้งๆที่มันเป็นราคาเหมาจ่าย
เออ
นี่กูแนะนำตัวอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยก็เป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่แล้วแบบ แบบไม่ค่อยอยากเรียนเท่าไหร่
โอเคเออใช่ไม่มี passion ในสถานศึกษาที่ตัวเองไม่ค่อยอยากจะเรียน
อ่ะแล้วนอกจากเป็นนักเรียนแล้ว บทบาทอื่น
ก็ทำนักเรียนเลวฮะ
ทำนักเรียนเลว
อืมเคลื่อนไหวในนักเรียนเลวอยู่เรื่อย
อ่า เข้าเรื่องเลยดีกว่า
ๆอืม
พูดถึงเรื่องทัวร์ลงหน่อย เคยโดนทัวร์ลงไหม
เคยสิไม่เคยแล้วมึงจะชวนกูมาเหรอ
เออ <laughs> ถูกต้องเราอยากคุยเรื่องโดนทัวร์ลง สำหรับมินเนี่ยมินคิดว่าแบบทัวร์ลงมันคืออะไร
อืม ทัวร์ลงก็คือการที่คนจำนวนมากเนี่ย
อืม
เห็นไม่ตรงกันกับเรา
อืม
พร้อมๆกันแล้วมารวมตัวกันโดยมิได้นัดหมาย
เออ
ณสถานที่แห่งหนึ่งบนโซเชียลของเรา
บนโซเชียลเรา เออ
เอออะไรประมาณนี้ก็เอาจริงๆไม่ไม่ลง detail แล้วกันเราก็โดนทัวร์ลงอยู่ไม่กี่ประเด็นหรอกส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการเมือง
อืม
อืม
อ่ะ เมื่อโดนทัวร์ลงสิ่งสิ่งที่มินเจอคืออะไรที่มินบอกว่า เออเนี่ยทัวร์ลง
มันคือทัวร์ลงลักษณะมันง่ายๆมากคือมันเริ่มจากการที่เราแบบทำอะไรสักอย่างก่อน
อืม
อาจจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคำพูดเนาะ
อืม engagement เริ่มเพิ่มขึ้นเลยอย่างแรก
มี อย่างแรกเลยก็คือถ้าสมัคร Twitter Blue คือมึงได้เงินรัวๆเลยเอาใหม่มันต้องมี argument อะไรบางอย่างที่มาจากตัวเราเนาะแล้วสังคมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้นไม่เห็นด้วยกับบริบทนั้นข้อความนั้นหรือว่าประโยคที่เราพูดออกมาเนี่ยก็จะเกิดการต่อต้านจริงๆมันคือการเห็นต่างแหละแต่เป็นการเห็นต่างพร้อมๆกันอะ
อืม อืม มันมองได้ไหมว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ดีอะไร เขาก็แค่อยากจะแลกเปลี่ยน
ไม่ได้ไม่ดีอะไรใช่แน่นอนว่าเขามี
อืม
มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเรามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเขามีสิทธิ์ไม่พอใจมีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยคือนี่เรื่องปกติมากเห็นไม่ตรงกับเราอะนี่คือปกติของสังคมมนุษย์ถูกปะแต่สิ่งที่ทำให้มัน มันเรียกว่าการทัวร์ลงอ่ะคือไอการไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่แค่แบบเราคุยกันสองคนไงแต่ว่ายุคนี้คือเราพิมพ์อะไรนิดนึงแล้วมันมันไม่ตรงกับความเห็นเออมันไม่ตรงกับความเห็นคนอื่นอ่ะ
อืม ทั่วฟ้าเมืองไทย อืม
ข้อความนั้นมันกระจายไปทั่วโลก
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่มองเห็นข้อความนั้นแล้วเขาไม่เห็นด้วยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาเยือนบ้านเราพอมันมาพร้อมๆกันเนี่ยไอความมหาศาลของความเห็นคนที่เห็นต่างอ่ะเขารู้สึกว่าความเห็นตัวเองเป็นปัจเจกนึกออกปะ
อืม
คือเขาแสดงความเห็นหนึ่งครั้งคนละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยแค่พูดแค่นี้เองแต่เราเป็นผู้รับ
เออ
มันไม่ได้รับแค่หนึ่งคนหนึ่งครั้งไงมันรับ เป็นพันเป็นหมื่นคนอย่างเงี้ยเออ
ร้อยคนร้อยครั้งเออ
มันก็คือหลายครั้งอะรวมๆกันมันก็หลายครั้งมันก็
อืม
ผลกระทบมันก็เลยอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
เออมันเกิดอะไรขึ้นกับมินบ้างอะแบบ
ดาวดิใครๆก็ดาวเหอะอยู่ดีๆมีคนไม่เห็นด้วยจำนวนมหาศาลแบบหนึ่งคือถ้าเป็นเราเราก็จะคิดว่าเราทำอะไรผิดหมายถึงว่าในแง่ที่ว่าความคิดเรามันผิดตรงไหนคือเราพยายามจะคิดตามนะคือเราเป็นคนที่ถ้ามีใครเห็นต่างเราจะไม่ปฏิเสธความเห็นเขาในทันที
เออ อืม อืม
เออเราจะต้องไปดูว่าความเห็นเขาอ่ะเขาให้ argument อะไรให้เหตุผลอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วเราจะคิดตามเขา
อืม
แต่ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับเขานะ เราก็จะเก็บไว้ในใจอยู่ดีคือก็ปล่อยให้เขาแสดงความคิดเห็นถ้ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปโต้ตอบกันหรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาคิดมันเป็นการเข้าใจเราผิด
อืม
หรือเขาอ่าน wording เราไม่แตกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออบางครั้งเราอาจจะแบบไปแสดงความคิดเห็นต่อไปอีกรอบหนึ่งว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้นะมันต้องตีความแบบนี้ แต่ว่าบางกรณีที่เขามี argument อื่นเลยที่มันคือ มองคนละมุมกับเราแล้วเรารู้สึกว่าต่อให้เราชี้แจงหรือตอบโต้ไปมันก็ไม่ได้มี ประโยชน์อะไรอ่ะ
อืม
เราก็เลือกที่จะเงียบ
คือมันมันทำให้เรารู้สึกผิดไหมแม้เราจะแบบเอ้ยเหี้ยอันนี้ก็มันก็เป็นแค่ความคิดเห็นต่างอะเราไม่ได้ผิดอะแต่ว่าอืม
บางทีเราอาจจะผิดก็ได้นึกออกปะ
อืม
แต่ว่าในเมื่อมันเป็นความคิดเห็นเนาะมันเป็นจุดยืนอะแน่นอนแหละว่าไม่มีใครอะอยากรู้สึกว่าตัวเองผิดหรอกแล้วก็แน่นอนว่าชาวโซเชียลก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิด
อืม อืม
มันไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองผิดทุกคนรู้สึกว่าตัวเองอะกำลังพูดในสิ่งที่ถูกต้องในมุมมองของทุกคนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือ
อืม
ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วเราก็แค่ต้องหลีกเลี่ยงเว้ยไม่ให้มันแบบ
อืม
มันรุนแรงขึ้นอะยิ่งให้มันเป็นประเด็นใหญ่โตไปอะก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ มีประโยชน์ต่อใคร เว้นแต่ว่าความเห็นนั้นอะเราว่าหลักการเราอะเราเรายืนยันว่ามันมันถูกต้องมาก
อืม
แล้วก็คนที่มาแสดงความคิดเห็นที่เห็นต่างไม่ได้แบบไม่ได้มี argument ที่มาหักล้างได้อะเราก็จะไม่ได้ลบทิ้ง
แต่ว่าก็ก็พยายามไม่อยากมีเรื่องกับคนบนโซเชียลป่ะ
ใช่ส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบอยากมีเรื่องกับคนบนโซเชียลไม่อยากมีเรื่องกับใครด้วยเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องกับใคร
เออ อืม
เออ
แต่ว่าก็มีมีทัวร์มาลงบ่อย
ใช่ก็คือเป็นเรื่องปกติของการที่แบบเรามีคนติดตามใช่ปะ
ๆอืม
พอมันมีคนติดตามพิมพ์อะไรนิดนึงอ่ะคนเห็นมันคือมันคือมากกว่าคนที่ไม่มีคนติดตาม
อืม
เพราะฉะนั้นจะพิมพ์อะไรก็หนึ่งก็คือมันต้องระวังสองคือมันไม่ใช่แค่ระวังว่าเราพูดนู่นพูดนี่ไม่ได้นะมันต้องระวังว่าต่อให้เราพูดไปแล้วอ่ะข้อความเรามันเคลียร์ไหมวะ
อืม
มันเคลียร์ในแง่ที่ว่ามันถูกตีความไปเป็นอื่นๆได้นอกจากที่เราคิดอยู่หรือเปล่าบางทีพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะต้องอ่านทวนหลายรอบมากพิมพ์คิดและแต่อ่านทวนแล้วแบบไม่ได้ว่ะ เรารู้ว่าเราคิดอะไรเรารู้ว่าสิ่งที่เราพิมพ์หมายถึงอะไร
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าคนอ่านจะไม่ได้รู้สึกเหมือนเราก็เลือกที่จะแค่พิมพ์ลงไปแล้วก็เก็บไว้เป็นดราฟไม่ได้โพสต์
อืม มันทำให้พฤติกรรมการใช้โซเชียลเราต่างไปจากเดิมไหม
ต่างสิ
อืมยังไง
ก็
ระวังมากขึ้น
มัน ใช่ระวังมากขึ้นอ่ะระวังมากขึ้นอยู่แล้วก็กลายเป็นว่าเราเป็นแบบไม่ไม่ค่อยกล้าบ่นขิงบ่นข่าในโซเชียลเนี่ยหรอกปะเพราะว่ามันก็จะเป็นประเด็นคือถ้าจะบ่นก็คือจะบ่นในเรื่องที่แบบไม่เป็นประเด็นกับใครอ่ะ
เออ อืม
อืมบ่นเหนื่อยบ่นงานเยอะบ่นอะไรที่มันแบบจะมีคนมา
ก็ใครจะมามีมามาเถียงกับความเหนื่อยของมึงว่า
<laughs> ใครจะมาโค้ดลมโค้ดแล้วบอกว่า อืมมึงเหนื่อยที่อะไรก่อนมึงมึงนึกมึงออกปะมันเรื่องของกูไม่มี
เออ มีไหมแบบ มีมีผู้ติดตามในโซเชียลประมาณสามหมื่นกว่า ไหม
ใช่
อันเนี้ยถือว่าตัวเองเป็นแบบบุคคลสาธารณะปะ
โอ้ย ไม่หรอกคือแต่รู้สึกว่าเป็นบุคคลสาธารณะก็ต่อเมื่อเดินออกจากบ้านแล้วมีคนเข้ามาทักแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นไง
รู้สึกอย่างนั้นไหม เออ
ไม่มีใครจำเราได้ไม่มีใครเข้ามาทักเพราะฉะนั้นก็ยังรู้สึกว่าเป็นแค่คนที่มีคนติดตามมากกว่าคนทั่วไปเฉย
กำลังจะถามต่ออย่างนี้ว่าไอ้ไอ้จำนวนผู้ติดตามที่มันมากขึ้นน่ะนั่นหมายความว่าเราก็จะมีอิทธิพลกับคนกลุ่มที่มากขึ้นไง มันจะทำให้พฤติกรรมการใช้โซเชียลของเรานั้นเปลี่ยนไปปะหรือว่าเราแบบต้องระมัดระวังขึ้นต้องตระหนักในหลายๆเรื่องขึ้นไหม
ก็เหมือนเราก็ต้องก็ต้องเรียกว่าไงแยกแยกพื้นที่โซเชียลให้ชัดเจนเนาะว่าอันนี้คือพื้นที่ที่แบบเราสามารถที่จะเป็นตัวเองได้มากหน่อยอันนี้คือพื้นที่ที่เราเป็นตัวเองได้ไม่ค่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าคนนึงมันไม่ได้อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวเนาะเราก็จะแบบโอเคแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่มีคนไม่ได้แบบติดตามในความเป็นส่วนตัวของเรา
อืม อืม
ติดตามในความเป็นสาธารณะของเราอะไรเงี้ยเออเราก็จะต้องแบบ keep ความเป็นสาธารณะประมาณหนึ่ง แต่มันก็คงบางครั้งมันก็คงทำไม่ได้มากอะบางทีมันก็แบบขิงข่าเรื่อยเปื่อย
อืม
แต่ว่าบางแพลตฟอร์มที่แบบเอ้ยมันไม่ได้มีคนติดตามเยอะมันแบบไม่ได้มีคนสาธารณะมาติดตามเราเยอะเราก็ยังคงแบบเป็นตัวเองเนาะอยู่กับเพื่อนลงรูปอะไรเงี้ยมันก็ยังปกติ อืม
นอกจากโดนทัวร์ลงแล้วเคยโดนแขวนบ้างไหมเราจะรู้สึกว่าแบบ เออทัวร์ลง
คือไม่ค่อยนะมึงหมายถึงว่า
อืม
นานๆเลยอะไม่ส่วนใหญ่แล้ว การแขวนนะมักจะเกิดจากการกระทำเว้ย
อืม
เออซึ่งมันไม่ค่อยมีไงส่วนใหญ่กูโดนทัวร์ลงเพราะว่า ความคิดเห็น
อ๋อ
เข้าใจปะ
เออ
ส่วนใหญ่คือถ้าเป็นความคิดเห็นอะไม่ต่อให้ไม่ใช่เคสของกูนะเคสของ คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ระดับระดับการทัวร์เนี่ย แล้วมันยังไม่พัฒนาไปสู่ขั้นแขวน
อืม
ถ้าเป็นแค่ความคิดเห็นถ้าแบบไม่ได้มีเรื่องของการกระทำในชีวิตจริงเข้ามาเกี่ยวข้องอะ
อืม
คงไม่คงไม่ถึงขั้นแขวนกัน
อืม
อืมส่วนใหญ่ก็จะจบที่แค่แบบมาจอดรถทัวร์แล้วก็จบ
อ่ะนอกจากโดนทัวร์ลงแล้วเคยเอาทัวร์ไปลงใครไหม
ไม่เคยลงบุคคลธรรมดานะ
อืม
เออแต่ว่า เราลงรัฐบาลบ่อยมาก
เออเอาทัวร์ไปลงกับหน่วยงาน
หน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานรัฐที่ทำงานไม่ได้เรื่อง ซึ่งเรามองว่าความมันมีความแตกต่างเนาะระหว่างบุคคลธรรมดาทัวร์ลงใส่บุคคลธรรมดากับบุคคลธรรมดา
อืม อืม
ทัวร์ลงใส่คนที่มีอำนาจเหนือกว่า
อืม
มันคนละอย่างกัน เออคือบุคคลธรรมดาทัวร์ลงใส่บุคคลธรรมดานี่มันคือความขัดแย้งทางความคิดเห็น
อืม
เข้าใจได้เขาอยู่ในระนาบเดียวกันแต่บุคคลธรรมดาไปทัวร์ลงใส่หน่วยหน่วยงานรัฐบาลหรือว่าผู้มีอำนาจเนี่ยมันคือการเขาเรียกว่าอะไรแสดงความไม่พอใจอะ
อืม อืม
ต่ออะไรสักอย่างที่เขาทำ
อืม
แล้วมันส่งผลกระทบต่อเรา แล้วก็บางทีเขาอาจจะไม่แก้ปัญหาหรือเขาอาจจะไม่ไม่ได้เร่งดำเนินการหรือไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างให้มันแบบเป็นที่น่าพอใจต่อคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่อะคำถามคืออาวุธที่
อืม
คนอย่างเรามีมันคืออะไรนอกจากการไปด่าเขา
อืม
นั่นมันคือสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์เนาะ คือเราโกรธโมโหไม่พอใจก็แสดงออกไป
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจเนาะ
นั่นแสดงว่าเราเราก็แบบเราก็คิดว่าเออไอการไอเสียงของคนบนโซเชียลจำนวนมากๆเนี่ยถ้ามันไม่ใช่เพื่อการถกเถียงทางความคิดเห็นละ
อือฮึ อืม
แต่มันคือการ
กดดัน
เออ มันคือการกดดันนั้นมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไหม
ได้สิมันคือ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ เสถียรภาพอย่างหนึ่งของรัฐบาลเนาะเสถียรภาพอย่างหนึ่งขององค์ของหน่วยงานรัฐอะ
อืม
มันคือการที่ประชาชน เห็นด้วยยอมรับและเข้าใจ
อืม
มันคือความมั่นคงรูปแบบหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละทุกรัฐทุกรัฐถ้าเกิดว่ายังพอมีสติปัญญามีความสามารถหรือว่ายังเกรงกลัวต่ออำนาจของประชาชนอยู่บ้างในรัฐที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
เสียงของประชาชนเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องมีความสำคัญถูกปะเพราะว่าหนึ่งคือประชาชนเลือกเขามา
อืม อืม
เสียงของประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเขากำลังขัดแย้งกับเขาอยู่เห็นต่างกับเขาอยู่เนี่ยถ้าเขายังอยากมีอำนาจเสียงของประชาชนเนี่ยถือว่าศักดิ์สิทธิ์และจำเป็นต้องรับฟังไง
สุดท้ายแล้วมินยังมองว่าไอ้การทัวร์ลงเนี่ยมันมันควรหมดไปไหมหรือมันก็ก็มีได้
คือเราว่าทัวร์ลงเนี่ยมันไม่มีทางหมดไปจากสังคมเว้ยยังไงมันก็จะยังอยู่เออยังไงมันก็จะยังอยู่เราว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ยุคใหม่อะนะ
อืม
แล้วก็มันก็คงไม่มีไม่ไม่มีวันหายไปได้ง่ายๆหรอกเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์ที่เกิดมาในยุคนี้นะ
อืม
หรือว่ายุคถัดไปเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้กับรูปแบบการ
อืม
รุมประชาทัณฑ์ทางสังคมแบบใหม่ที่มันเกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตว่าสิ่งนี้ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
อืม
เออแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้ง่าย กว่าชีวิตจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องระวังกันแหละระวังบางทีแล้วความคิดเห็นของเราอ่ะบริบทอ่ะมันมีหลายเรื่องแหละที่ทำให้ทัวร์ลงบางทีมันไม่ใช่แค่แบบเราผิดบางทีบริบทมันไม่ตรงกัน
อืม
เขาไม่เข้าใจเขาเรียก context ของเรื่อง
อืม
บางทีเราคุยเรื่องนี้กับเพื่อนไปพิมพ์ลอยๆบนทวิตแต่กลายเป็นว่าคนที่รับข้อมูลไปเขาไม่เข้าใจบริบทที่เราพิมพ์เขาไป นึกถึงบริบทที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเขาแล้วเขาก็เอามาตีความรวมกันกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยเราว่าสิ่งเนี้ยเราไม่ควรจะไปทำให้การทัวร์ลงอ่ะมันหายไปเว้ยเพราะว่ายังไงก็ตามอ่ะรูปแบบของการทัวร์ลงอ่ะมันคือหนึ่งคน
อืม
หนึ่งความเห็นมันเป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วหนึ่งคนหนึ่งความเห็นต่างเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างได้แต่ประเด็นคือเราทุกคนควรที่จะต้องแบบระมัดระวังในการใช้โซเชียลมากขึ้นเห็นต่างได้นะเห็นต่างไม่ผิดแต่บางทีเห็นต่างก็ต้องขึ้นอยู่อ่าอยู่บนพื้นฐานของอะไรอะอยู่บนพื้นฐานของการมีเหตุผลเนาะ
อืม
เออมันจะมีทัวร์ลงประเภทที่แบบไม่มีเหตุผลทัวร์ลงประเภทหยาบคายอะ
อืม
hate speech มาด่าเอาสะใจอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะอีกเรื่องนึงนะอันนั้นนะไม่ควรเกิดขึ้นแต่ว่าทัวร์ลงประเภทที่แบบโอเคมีการมาแสดงเหตุผลให้เห็นชัดเจนมีการแบบมา
อืม อืม อืม
ให้ argument ที่แบบมีการที่จะเหมือน turn turn point ให้เห็นว่ามันแบบมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเนี้ย
อืม
มันมันยังเกิดขึ้นได้เพราะว่าสังคมยังต้องการการโต้แย้งกันเพื่อการพัฒนาขึ้นทุกคนก็ควรต้องระมัดระวังในการที่จะพิมพ์หรือจะโพสอะไรลงในโซเชียลด้วยเพื่อให้ไม่ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันอ่ะ
อืม
เออ
สุดท้ายแล้ว เกิดเนี่ยวันเนี้ยโดนทัวร์ลงแล้วรับมือกับมันยังไงดีเออ
อืม
เป็น how to หน่อย
ไม่รู้ไม่รู้จะแนะนำใครยังไงเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนรับมือไม่ค่อยได้เว้ย
อืม
เป็นคนเอาส่วนตัวคือเป็นคน obsess เป็นคน obsess กับการอ่านความเห็นคนอื่นที่พูดถึงเรามากคือ
อืม
ทุกครั้งเลยเข้าโซเชียลทุกช่องทางเราก็จะแบบ เลื่อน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 มีใครพูดถึงเราบางที search keyword ด้วยใครพูดถึงเราเราเป็นคนที่ track โซเชียลตลอดว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีแค่ความเห็นเดียวเห็นต่างเราจะ
อืม
grab แล้วว่าเขาคิดยังไงคือเราเป็นคน open mind นะเราไม่ได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรายึดติดกับความคิดเราถ้าเกิดว่าเอ้ยมันเป็นความเห็นที่มันอยู่ตรงข้ามกับเราอยู่แล้วโอเคนั้นปล่อยไปแต่ถ้ามันเป็นความเห็นที่มันแสดงอีกมุมมองนึงที่เราอาจจะคิดไม่ถึงเนี่ยเราก็จะพยายามจะคิดตามและถ้าเกิดว่ามันรับฟังได้อะสิ่งที่เราทำนะ
อืม อืม อืม
เราจะลบโพสต์นั้นตั้งแต่ยังไม่มีทัวร์ลงเฮ้ยเราลืมคิดจุดนี้ไปจริงๆเราก็จะลบแหละ
อืม
อืมเพื่อไม่ให้มันเกิดเป็นปัญหาบานปลาย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแบบมีการทัวร์ลงขึ้นมาจริงๆสิ่งที่เราทำก็ ก็ลบ <laughs> ลบอยู่ดีคือคือเราเป็นคนไม่อยากให้มัน
อืม
มันไปเรื่อยๆอ่ะมันหนึ่งคือมันบั่นทอนเราด้วยสองคือมันก็ทำให้คนพวกนั้นไม่พอใจยิ่งมีคนมาเห็นเพิ่มเขาก็ยิ่งไม่พอใจเพิ่ม มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องแบบ ทำให้ข้อความของเราอ่ะมีใครเห็นแล้วแบบเขารู้สึกขุ่นเคืองใจอ่ะมันไม่มีประโยชน์ทั้งต่อตัวเราเองแล้วต่อตัวเขาด้วย
อืม อืม
มันเขาไม่จำเป็นต้องมาด่าเรา
อืม
ถ้าเขาไม่เห็นสิ่งที่เราโพสต์เพราะฉะนั้นลบไปดีกว่า
ดูเหมือนมินก็จะแคร์ความเห็นของสังคมประมาณหนึ่งเลยมินว่าแบบ
ใช่
สิ่งพวกนี้มันมันทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจเราแย่ปะ
ก็นิดหน่อยแต่ว่าเราก็เป็นคน move on เร็วไง
อืม
พื้นพื้นฐานคือเป็นคน move on เร็วคือหมายถึงว่ามันจะรู้สึกดิ่งดิ่งอยู่ช่วงสั้นๆแต่ถ้ามันมีอะไรอย่างอื่นอะมากระทบ ในชีวิตคือมันต้องหาอะไรบางอย่างทำเนาะเหมือนเลิกกับแฟนเลย
อืม อืม
มันจะรู้สึกสักอย่างอะวิธีที่ move on ดีที่สุดก็คือต้องไปหาอะไรอย่างอื่นทำ
อ่ะลืมไปข้อหนึ่ง เมื่อกี้คือรับมือกับทัวร์ลง
อืม
อันนี้คืออ่ะถ้าสมมติว่าเราจะทัวร์ลงอ่ะเราเจอเป้าหมายแล้วคนนี้ คิดไม่เหมือนกันกับกูเลยแล้วเราอยากจะแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบ เออมันควรเป็นไปยังไง
ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่เห็นด้วยกับเขาคุณต้องมี argument มา support สิ่งที่คุณเห็นต่างว่าคุณเห็นเพราะเห็นต่างกับเขาเพราะอะไรหนึ่งสองสามสี่คือแสดงเหตุผลไม่ชัดเจนอันนี้คือวิธีที่จะแสดงความเห็นต่างที่เคลียร์คือหนึ่งคือมันเป็นการแสดงความเห็นที่มันจะช่วย
อืม
improve สังคมได้ในแง่ที่ว่าถ้ามีคนมาอ่านหรือตัวเจ้าของเจ้าของต้นเรื่องมาอ่านอย่างน้อยคือเขาอาจจะได้คิดตามบ้างไม่มากก็น้อยแต่ถ้าเอาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือว่า
เออ
ถ้ามึงด่ากูมากูก็ด่ากลับ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันมาแซะมาเนี่ยเราก็จะรู้ถ้าเกิดความอดทนเรามีจำกัดเรารู้สึกประเด็นเนี้ย
อืม
กูไม่อยากอดทนกับมึง
อืม
กูก็จะแซะกลับนึกออกปะแต่ถ้าแบบโดยทั่วไปแล้วถ้าเขามันมาแสดงความคิดเห็นในทางที่ดีเราก็ส่วนใหญ่ก็อยากจะแสดงความเห็นที่ดีกลับ
อืม
ประมาณนี้แหละแต่ว่าก็แนะนำทุกคนว่าก็ควรมีความอดทนแหละอย่าเป็นแบบนี้
อืม เออเดี๋ยวมันบานปลายเนอะ
เดี๋ยวมันบานปลายแต่ว่ามันก็ต้องอ่าน context กันนิดนึงอ่านบริบทกันนิดนึงว่าทุกคนจะอยู่ใน
อืม
Echo Chamber สักก้อนหนึ่งไม่ก้อนไหนก็ก้อนหนึ่งแล้วเราเชื่อว่าทุกคนอะวิเคราะห์ได้ว่าในไอ Echo Chamber ที่ตัวเองอยู่เนี่ยพิมพ์อะไรไปแล้วจะปลอดภัย
อืม
พิมพ์อะไรไปแล้วจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะพิมพ์อะไรไปก็ ไม่ใช่ดูแค่ว่าความเห็นเราก็ดู Echo Chamber ที่เราอยู่ดูทิศทางของสังคมที่มันแบบ surround เราอยู่ในโซเชียลว่ามันเป็นยังไง
อืม
บางทีบางเรื่องมัน ต้องใช้วิจารณญาณมากหน่อยที่จะพิมพ์อะไรลงไป
อืม
เออ
เนอะก็ทุกความเห็นก็มีกลุ่มคนที่ support เนอะโพสใน community นี้แล้วมันไม่ดีก็เปลี่ยนเปลี่ยน community เดี๋ยวก็มีคนเห็นด้วย
เออ คือหมายถึงว่าบางทีความเห็นเราอะ
อืม
มันไม่ผิดนะเว้ย
อืม
เห็นต่างกันอะไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้แปลว่าในทุกกรณีจะต้องมีหนึ่งความเห็นผิดนะ
อืม
แค่ว่าคุณอะโพสต์ความเห็นนั้นอะลงบน Echo Chamber ไหนลงในลงใน community ไหนที่คุณอยู่คือบางที community ที่คุณอยู่ตอนเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้พร้อมสำหรับความเห็นของคุณ
อืม
ก็ไม่ได้แปลว่าความเห็นคุณผิด แล้วก็แน่นอนว่าก่อนจะโพสอะไรนอกจากว่าดูว่าข้อความตัวเองต่อให้ดูแล้วว่ามันถี่ถ้วนมันถูกต้องอะแต่บางทีก็ต้องดูด้วยว่าแบบ
อืม
community ไหนที่กำลังจะรับสารนี้ของเราไป
อืม
แล้ว community นั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะ support สารนี้ของเราหรือเปล่า support นี่ไม่ใช่ว่าสนับสนุนนะแต่หมายถึงว่าไม่เห็นต่างอะ
อืม อืม
เออไม่ไม่เห็นต่างจนทำให้เราแบบรู้สึกเสีย self หรือว่ารู้สึกแบบเฮ้ยเรามันผิดอะไรอะไรเงี้ยคือถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราพูดมันถูกแล้วก็หา community ที่ดีๆแล้วก็ไปพูดสิ่งนั้นได้แต่ถ้าเป็นคนอยากโต้เถียงชอบอยากคุยกับทุกคนไม่อยากอยู่ใน
อืม
Echo Chamber ก็ได้เลยก็อันนี้มันก็แล้วแต่คนแต่ว่าถ้าพูดในวิธีการป้องกันไม่ให้ ไม่ให้แบบมันบานปลายก็ community ก็มีส่วนสำคัญ
อืม
อืม
สรุปอีกครั้งครับก็จริงๆความคิดเห็นก็เห็นต่างได้ก็อัปเดตความคิดเห็นตัวเองอยู่เสมอเนาะ แล้วก็ถ้าโดนทัวร์ลงแล้วก็ move on ให้ไวอย่าไปปักใจมากนอกจาก move on แล้วก็ลบ digital footprint ทิ้งด้วย
อย่าไปยึดติดคือ digital footprint เนี่ยจะลบไม่ลบก็ได้เนาะชาวเน็ตเขาก็แคปทันแหละแต่บางคนอ่ะคือถ้าเพื่อความสบายใจเอาจริงๆนะบางคนเขาก็ไม่ชอบลบบางคนก็แบบโอเคกู
เออ เออ
เขาเรียกยืนเด่นอย่างท้าทายในในความคิดกูอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อในสิ่งที่เราพิมพ์ลงไปนะ
อืม อืม
แต่เรารู้ว่ามันมีคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่เราพิมพ์แล้วเราไม่อยากให้เขารู้สึกนั่นแหละรู้สึกขุ่นข้องใจกับข้อความของเราอะ
อืม
ให้ชีวิตให้วันวันนั้นของเขามีความสุขกับอย่างอื่นดีกว่านึกออกปะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมาทุกข์ระทมกับการอ่านข้อความเราแล้วแบบ นึกออกปะ
เออ
เอาตีนก่ายหน้าผากอะแบบไม่จำเป็น ทางที่ดีกูลบให้มึงดีกว่าอืม
เออเออเออก็ ถ้าหลีกเลี่ยงกันทัวร์ลงได้ก็ดีนะอย่าไปทำอะไร ล่อสายตาชาวเน็ตเนอะแล้วก็ถ้าเจอความคิดเห็นที่ ไม่ตรงใจก็แลกเปลี่ยนกันอย่าง สันติ พยายามหาเหตุผลมาประกอบ support ความคิดเห็นต่างนั้นเนาะและนี่คือคร่าวๆของลภนพัฒน์หวังไพสิฐครับตัวแทนจากนักเรียนเลวครับ